จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ อันแม่บ้านสิมาถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ก็ มืดดึกคืนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันฝนทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่เนาะค่ะ อยู่ทางบ้านโพทางหนองคายนี่ก็อั่นกำลังมืดดึกคือมาค่ะ จักว่าสิตกให้หรือบ่ตกพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะค่ะฟ้ามืดดึกคืออยู่ แม่บ้านสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อท้องฟ้ากำลังจะมืดมาเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะมืดดึกคืออยู่ค่ะ ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันได้ตกห้ำอัน ผักห้ำหญ้าห้ำอันอ้อยห้ำมันคนเนาะค่ะ เห็นฟ้าแลฟ้ามืดก็ดีใจเพราะว่ามันร้อนคักมันแห้งมันแล้งคักเนาะค่ะ แม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่งบักอือว่ายังบ่น้อจ้าหรือว่ามันเด็ดสมอเล่เบิดแล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะทุกๆคนบักอือก็ได้ กำลังอันนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันแห้งมันแล้งสองมื้อคืนหลังว่าหั้นสามมื้อคืนหลังว่าหั้นพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็กลับสารคามเพิ่งกลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆเบิ่งเลยค่ะว่ากลับบ้านเกิดเป็นจั่งใด พอดีไปงานขาวดำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้างจ้างเพิ่นมานอนอั่นเฝ้าเถียงให้สองมื้อค่ะ บักอือก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องกำลังเหลียงเนาะค่ะเนาะอันนี้บักอือน้ำเต้าแม่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่ บักอือน้ำเต้าก็พอได้เป็นแนวสามสี่หน่วยนี่ล่ะค่ะ อันพอดีว่าอั่น ปลูกหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะอันใดแซ่บก็เอาในไว้ บ่ได้ซื้อในบ่ได้ซื้อพันธุ์มาต่างหากเด้อค่ะ แม่บ้านสิพาเบิ่งแถวที่สอง อันแถวที่สองก็เป็น หน่วยกำลังพอดีกินคือกันค่ะนี่ ไคอยู่จ้าแถวที่สองแม่บ้านเป็นหน่วยอยู่ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแถวที่สามนี่สิอยากลาวะเนาะค่ะเนาะแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่า ก็เม่นบอก พวกเฮานี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ากันปลูกไปซื่อๆเนาะค่ะบ่บ่ได้เรียนรู้อิหยังดอกพ่อแม่พี่น้องปลูกไปซื่อๆให้ได้กินหน่วยว่าซั่นแต่ว่ามันก็ได้กินหน่วยอีหลีล่ะวะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งนี่ เฮ็ดสังขยาคือสิแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่เฮ็ดคุนรุ่นอยู่ แตงโมกัน กำลังเบิดหน่วยค่ะเหลือหน่วยน้อยๆเท่ากำปั้นกำแป้นนี่ล่ะพออั่นน้องต้นกล้าพอได้เก็บกิน <laughs> แม่พ่อบ้านเอาข้าวโพดไปลงใหม่ อันควายน้อยลักเข้ากินเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มึงมึงติล่ะห้อยควายกัดพ่อแม่พี่น้อง ฝนกำลังย้อยพ่อแม่พี่น้องฝนตกแล้ว โอ้ยดีใจเด้บัดนี้เด้จากฟ้อนใส่ฝนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อยู่ทุ่งนาครอบครัวอีสานนอนนาฝนกำลังตกเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะเนาะเด็กน้อยอยู่โรงเรียน แม่บ้านสิพาไป
พอแล้ว ถอยถอยไปอีก แล้วทำให้มันก็ได้
เอา มุมนั่นขึ้นมาดิ มุมนี่ซื้อกันละ
นี่วะ
ไปปกเฟี้ยงไปล่ะ
แล้ว
อันแรกๆนี่มุมนั่นขึ้นเลยมันสี่ต้นละ
อันนี้มันอันนี้มันเข้าว่านักกับกูตัวนี้เออ
อืม
เออ
เพื่อนว่ามึงอีก เลือๆมึง
เห็นปะ เสาคืออะไรเสานี่
อืม ตอนนั้นเหรอ
เมื่อไรเสากลางขึ้นเออไล่เสากลาง มันต่ำอยู่นี่
อือฮึว่าเออนี่เออ
เหยียบไปเลย
เอาไม่รู้ไหมนะ
มันขึ้นเทละหลายบ่ได้นี่ มัน บิด เห็นไหม เออหลายแล้วก็พ่อ
ลัน
รัน
คุณยังก็ซี
มันรันหมองตอนนี่ละ
เออ ไม่เดี๋ยวนี้มันสวกของอังสีก็เออ
มันดีขึ้นเรื่อยเนาะเข้าไปดีตัวนั้นน้ำข้างนอกนั่น
หินใส่ใจ
สูงแล้วว่ะ
ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางหนองคายฝนตกแล้วเนาะค่ะเนาะทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตกไปเนาะค่ะ พากันยกเฮียนกับฝนก็ตกห้ามพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสุ่มซื่นเด้ดีใจเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนตกวันเสาร์ค่ะทุกๆคน พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันนะคะเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ